วัตถุประสงค์ของการจัดงานมหกรรมภูมิพลังแผ่นดินนะครับในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับวัตถุประสงค์หลักๆเราก็จะมีอยู่ประมาณสองข้อข้อแรกก็คืออย่างนี้ครับก็ต้องพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเรามีภารกิจภารกิจแรกก็คือในการเผยแพร่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระอัจฉริยภาพนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับอันนี้เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับจริงๆตอนนี้เราก็ขยายมาถึงทุกพระองค์นะครับพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยอันนี้เราก็เผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ท่านแล้วก็ในเรื่องของเราก็จะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการนำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยหลักทฤษฎีใหม่หลักการทรงงานต่างๆหรือแม้แต่พระราชกรณีของพระองค์ท่านเนี่ยเอามาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยได้รับทราบว่าพระมหากษัตริย์ไทยกับการเกษตรเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับมาแล้วตั้งแต่สมัยผมว่าก่อนกรุงสุโขทัยด้วยอะไรต่างๆว่ามีพระอัจฉริยภาพอย่างไรในการมีพระมหากรุณาธิคุณกับการเกษตรเราอย่างไรครับแล้วก็ในหลักที่พระองค์ท่านได้พระราชทานเกษตรไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่เนี่ยก็จะมีเกษตรกรหรือประชาชนได้น้อมนำน้อมนำหลักของพระองค์ท่านเนี่ยไปปฏิบัติแล้วก็เกิด เกิดเป็นมรรคเป็นผลนะครับเกิดแล้วเกิด มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรต่างๆนะครับก็เราก็ได้มาวันที่ห้าธันวาคมซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราแล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นวันดินโลกด้วยนะครับที่นะครับที่องค์การสหประชาชาติได้ถวายพระเกียรติคุณกับพระองค์ท่านนะครับพิพิธภัณฑ์เองก็ได้น้อมนำนะครับน้อมนำหลักการของพระองค์ท่านเนี่ยแล้วก็มาจัดงานซึ่งวันที่ห้าเป็นวันที่ เป็นวันที่ผมว่าไม่ใช่เฉพาะพิพิธภัณฑ์การเกษตรเนาะผมว่าประเทศไทย ก็จะมีจัดงานด้านนี้นะครับด้านนี้คือเราก็จัดงานอันดับแรกก็คือเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับด้วยอันที่สองก็คือเราอยากจะเอาเชิญเอาพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่น้อมนำหลักของพระองค์ท่านเนี่ยมามาเอามาพูดภาษาเราก็คือเอามาแสดงให้ทุกคนได้ได้ทราบว่าเรานำหลักการของพระองค์ท่านไปแล้วก็สามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับสามารถแล้วก็ เรื่องต่างๆทำเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างหนึ่ง แล้วก็มีรายได้มีอะไรต่างๆ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ในวันที่ห้าก็คือเรื่องของดิน ภาคการเกษตรเองถ้าไม่มีดิน ดินไม่ดีเนี่ย ดินไม่ดีน้ำไม่ดีเนี่ยภาคเกษตรก็ไปไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะน้ำดีดินไม่ดีมันก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นความสำคัญอยู่ที่ดินนะครับ ก็เนี่ยจะมาในเรื่องของการทำยังไงให้ดินมันอุดมสมบูรณ์เหมาะสมกับพื้นที่ในการปลูกของการเกษตรเรา เราก็จะมีมีผู้ที่น้อมนำนะครับ เอามาแสดงนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมีทั้งนิทรรศการนะครับ นิทรรศการของพระองค์ท่านด้วยต่างๆนะครับ มีการเสวนาต่างๆนะครับ แล้วก็มีพูดภาษา แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากเครือข่ายก็เราก็เอามาเอามาโชว์ชิมช็อปนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ก็ก็จะมีงานนี้จะเป็นงานที่เราจัดทุกปีอยู่แล้ววันที่ห้าถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ โดยเฉพาะวันที่ห้าเนี่ยนอกจากกิจกรรมที่ผมได้บอกแล้วนะครับ ในกิจกรรมเองก็จะมีอบรมนะวิชานะวิชาของแผ่นดินมากกว่า ยี่สิบ วิชา อันเนี้ยสามารถลงทะเบียนได้ทั้งออนไลน์แล้วก็มาหน้างานได้เลยนะครับ อันเนี้ยจะมีองค์ความรู้ต่างๆ สามารถเอาไปทำได้นะครับ ที่ห้าเช้าเนี่ยเราจะมีทำบุญนะทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลพระองค์ท่านด้วยนะครับ ในเวลา แปดโมงเช้า แล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็เลิศและมาเรื่อยมาตลอด แล้วเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.จะมีการจุดเทียนมหามงคลนะครับ เพื่อการเป็นเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงมากมายนะครับ มีโขนนะครับ โขนสดด้วย มีการแสดงของอ่านอกจากโขนแล้วจะมีการแสดงนะครับ มีเพลงนะครับ เพลงในเพลงพระราชนิพนธ์นะครับของพ่อ แล้วก็จะมีอาจารย์ธนิตศรีกินดีมาเป่าขลุ่ยให้ให้พวกเราฟัง เดี๋ยวนี้เรารับฟังยากเนาะ ยากแล้วนะครับ ก็คงขอเรียนเชิญพวกทุกท่านนะครับ เข้ามานะครับ เราอยากให้มา onsite มากกว่าออนไลน์นะครับ บรรยากาศมันต่างกันนะครับ เราลองดูมันต่างกันมากนะครับ มาแล้วก็มาร่วมแสดง ร่วมแสดง ในในสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยกันครับ